เดี๋ยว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 พี่แกหั่นแตงให้มันเป็นแมส <laughs> วันนี้ทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะห้ามอยากได้ challenge ของสุดหรูที่ทำให้บ้านคุณดูดูหรูอะไร <laughs> มันแปลกนะถ้าเกิดของพวกนี้เข้ามาในบ้านเราจะรู้สึกว่าดีเหมือนกันนะที่มีเข้ามาจะได้ช่วยให้บ้านเราดูแบบ upgrade version อยากได้เมื่อไหร่แตกเมื่อนั้นไปดูกันเลยครับกรอกนะ อือไส้กรอกแบบเม็ดใหญ่ๆ ปากกาควงที่สามารถยืดได้ทุกคน แล้วก็สามารถเขียนได้ด้วย จริงแล้วมันคือแม่เหล็กที่เป็นปลอกหุ้มปากกา ก็เหมือนไส้ปากกาที่มีปลอกแม่เหล็ก ผมไม่อยากได้อันตะกี้นะครับ เพราะทุกวันนี้ผมมีสิ่งนี้อยู่ ไม่ได้โฆษณาด้วย มันชื่อปากกาว่า Faster Dotty Dot เป็นปากกาที่ดีมากทุกคน สามารถเขียนด้วยเส้นแบบบางๆได้ขนาดประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ขายปากกาเฉยเลยงงเลย คนดูงงเลย ถ้าคุณอยากได้นี่คุณก็แตกนะครับ ต้มก๋วยเตี๋ยวได้เลย เฮ้ย มันจะสุกจริงเหรอวะ ใครว่าสุกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ ผมว่าไม่สุกนะ เข้าใจคอนเซปต์แหละว่ามันเป็นแก้วเก็บความร้อน แต่คงใช้ได้จริงไม่ได้ ไม่อยากพลิกตัวร่วงใช่ไหม ลองสิ่งนี้สิ ที่นอนที่จะทำให้เบาะหลังเป็นความสนุก ถ้ามีลูกก็สามารถใช้ได้เนาะ เป็นการประหยัดงบด้วย อู้สบายเกิน พี่แกนั่งกระดิกเท้าดิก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 เลยอะแต่ว่า safety เท่ากับศูนย์นะทุกคน ใช้สำหรับตอนจอดรถเท่านั้น ไม่ใช่ว่าขับรถไปแล้วคุณแบะแบะไว้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันตราย shelf ที่เป็นเหมือนขวดเหล้า อ๋อ สายเหล้าสายเบียร์ชอบใจเลย ปกติเขาจะใส่แป้นแบบสายซิ่ง อันนี้ดูรู้เลยสายเมา ไปเมาที่ไหนดีเพื่อนคืนนี้ <laughs> ปิ่นโตใช่ไหมไว้ใส่อาหารไป เอ้ย เดี๋ยว <laughs> มันดูเป็นขนมหมดแล้วมีหนวดปลาหมึกมาไงวะเนี่ยที่ปอกเปลือกแล้วเก็บเปลือกได้ด้วย ทุกคนผมมีปัญหามาก เชี่ยแตก ปกติเวลาเราปอกแล้วเปลือกมันจะกระจุยเว้ย กรณีที่ไม่ได้ปอกในถาดใหญ่ๆรองนะ ไอ้ที่ปอกอันเนี้ยสามารถปอกแล้วอยู่ในกระบอกได้เลย ไม่จิมมี่ แกต้องไม่ผิดอีก โอเคหรือเปล่าฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำผิดอีกแล้ว มาร์กหน้าแบบพิเศษ สามารถแปะแล้วก็โรยน้ำลงไป หลังจากนั้นก็เอามามาร์กต่อได้อือ satisfy ไม่ได้อยากได้มาร์กหน้านะ อยากให้เขาลอกหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าการถอดออกมามันทำให้เราพึงพอใจยิ่งนัก ว้าว อ๋อ โอเค กันน้ำได้ สแกนลายนิ้วมือเหรอ อืม ชาร์จแบตได้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งแบตพี่มันหมดล่ะ พี่จะทำยังไง อย่าหาทำ หูฟังแบบเสียบตูดโทรศัพท์ หน้าตาเหมือนโทรศัพท์กระดูกหมา เป็นบลูทูธเป็นอะไร พร้อมเลย ฟังเพลงแบบเนียนๆไป พัดลมตั้งโต๊ะ มีไอน้ำผู้ยอืม ช่วงนี้หน้าหนาว เออเออเออหน้าหนาวไม่ต้องเอาก็ได้นะจริง เก่งจริงๆเลยเรา รู้จักสงบจิตสงบใจ ที่ดูดขนหมาใช่ไหมอ่าใช่ เป็นแปรงดูดขนหมา ล้างออกไงอะเอาออกงี้เลยเหรอ โอเค น่าจะใช้ได้ไม่กี่ครั้งนะครับ เป็นไอน้ำไอเย็นเหรอ ยาแก้เจ็บคอ หลังๆ เริ่มพูดเสียงดัง ชักอยากได้ขึ้นมา แต่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นไรกินยาอมสเต็ปซิลได้ ตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามารถกดตังค์ของคุณได้ จะปลดล็อกได้เฉพาะคนใช้บัตร เอ ที เอ็ม ยืนยัน ที่มัน advance ถึงขั้นนี้เลยเหรอทุกคน การที่เราจะต้องเอาเงินออกมาจากกระปุกออมสินของเรา ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ยืนยันว่าเราคือเจ้าของที่แท้จริง How about the hammer รู้จักไหมครับค้อน อืมแล้วแม่ก็ยกไปทั้งอันเลย ป้อนข้าวเด็กและเลอะอยู่ที่หลังรถ นวัตกรรมใหม่ นี่คือสิ่งที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ของเด็กน้อย ถ้าพี่จะเลี้ยงลูกผมว่าจอดรถเฉยๆแล้วเลี้ยงโอเค แต่ถ้าเกิดขับรถไปด้วยก็ไม่ควรป้อนข้าวปะวะ ที่เหน็บแปรงผมบอกเลยว่าอันนี้ผมโดนล่อซื้อไปแล้ว ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดกับมัน เพราะล่าสุดผมมีเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านท่าการตลาดมากเลยโว้ยเดี๋ยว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 ใช่อย่างที่คิดแล้วยกขึ้นหมด ยกแบบยกฟุบ แตกหนึ่งสวยพี่สวย เคยไหมเวลาตักขึ้นมาแล้วแบบมันลำบากจริงๆนะทุกคนกว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นน้ำมันออกบ้างไม่ออกบ้างแต่อันนี้รับรองกรองน้ำมันแน่นอน อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องน้ำมันนะเพราะแม่งจะน้ำมันเยอะมาก อุ้ย อะไรอะเอามือถือใส่เข้าไปข้างในไม่เปียกน้ำด้วย หรือว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการนะมือถือใหม่ยังไงล่ะ <laughs> ล่าสุดมี iPhone ออกแล้วพี่ก็ยังใช้ iPhone สิบ นะครับ ใครบอกว่าชีวิตเราต้องอัปเดตไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าไม่ได้สำคัญ แต่พอเห็นตะกี้ว่าผมอยากได้ iPhone เฉย ราวตากผ้า ตากผ้าในบ้านบนชั้นคอนโด คนจีนเขามีปัญหาเรื่องประชากรนะผมบอกก่อน เพราะงั้นของพวกนี้แม่งจะขายดีมาก คือพื้นที่ population น่ะมันเยอะเกินไป จะต้องทำคอนโดสูงๆเยอะๆ แต่เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ใช้กันความร้อน ไม่อยากได้หรอกเพราะมีอยู่แล้วที่บ้านสองอัน <laughs> เชื่อกูไม่น่าทำเป็นเก่งเลยคือแบบกูมีในบ้านหมดทุกอันแล้วอ่ะเป็นเซนเซย่าเซนเซย่าที่ผสมกับปิกาจูอะไรวะเนี่ย น่าจะมาคนละเรื่องนะครับเนี่ย ถ้าตั้งไว้นี่เผลอๆยายเดินผ่านมา แม่ยายยกมือไหว้ขึ้นมาทำไง เดี๋ยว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 พี่แกหั่นแตงให้มันเป็นแมส ขายขำปะเนี่ย มันคือเครื่องที่ปอกแตงได้แต่พี่แกขายของหนักมากอะเช็คดูดีๆ อาจจะหมดลมหายใจไปแล้วก็ได้เครื่องรูดซีลอ๋อ ซีลกล่องเลซีลอะไรอย่างงี้สำหรับใครกินขนมบ่อยๆผมไม่กินขนมบ่อยผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วคุณมีปัญหากับท่อใช่หรือไม่ขี้เกียจคว้านขี้เกียจอะไรลองนี่สิจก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 ดึงออก ฮะอ๋อมันจะได้ไม่ดำขอบขอบจะได้ไม่ดำกูก็งงตั้งนานนะเขาทำเพื่ออะไรเครื่องปั่นถั่วทำนมถั่วเหลืองโอ้ยเขาดูให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เรื่องชาร้อนเรื่องน้ำดื่มตัดภาพมาที่ผมแม้แต่น้ำยังไม่เคยกินเลยตั้งแต่พูดมันเริ่มเจ็บคอแล้ว รสชาติดี เบื่อไหมกับปัญหาการล้างจานที่คุณล้างเท่าไหร่ก็ไม่จบ โยนทิ้งไปได้เลย นี่คือนวัตกรรมใหม่ สามารถใช้บีบสไลด์แล้วก็ล้างถูๆ ถ้ามันไม่เข้มมากๆเนี่ย ผมว่าใช้แบบเมื่อกี้ก็ได้นะ บางทีเราจะติดเรื่องคราบออกไม่หมดไง ที่วางจานสวยเนาะ รู้สึกว่าเวลาบ้านเรามีการ organize หรือว่าการจัดการระเบียบตกแต่งให้มันดูเข้าร่องเข้ารอยเนี่ยมันจะโอเคมากทุกคน แต่ติดอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมครับ เราอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ไม่คิดแบบเดียวกับเรา เพราะงั้นถ้าอยู่คอนโดก็คงไปทำอะไรที่มันเป็นแบบนั้นได้ จากมีบ้านของตัวเองครับ เครื่องสอยได้ฟรึบเรียบร้อยแล้วดึงด้ายออก โอ้สบาย นวัตกรรมการสอดด้ายแบบง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะเคยเห็นมาเลย ถามว่าผมอยากได้ไหม ผมไม่อยากได้ เพราะมีอยู่แล้วที่บ้าน เครื่องนึ่งได้หมดทุกอย่างที่คุณต้องการรูปทรงมันสวยอะรู้สึกบ้านมีอินโนเวชันหรือว่าความทันโลกทันสมัยเนาะแบบนี้ ซึ่งแบบเก่าๆใช้ได้ไหมใช้ได้นะ แต่แบบใหม่ก็สวยกว่า ที่แขวนเครื่องครัวนะครับสำหรับครัวที่เป็นมุมๆไม่แม้แต่เครื่องครัว แม้กับกุญแจมงหมวกสามารถแขวนได้หมดบางทีเราก็อยากได้เหมือนกันนะผมว่าผมแตกละเอ๊วันนี้ก็ถือว่าทำดีนะถือว่าค่อนข้างรักษามาตรฐานได้ดีมาก ไม่อยากได้มากเกินไปบริหารเขาเรียกอะไรควบคุมอารมณ์ความอยากได้ความระโมบโลภมากของคนอ่ะเอาเป็นว่านั่นแหละครับผมว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับคุณแตกหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาตั้งแต่แรกยันจบเลยนะขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้จริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ